สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อที่ถักเสร็จอีกตัวหนึ่ง อันนี้ลายต่อดอกนะคะ มาให้ท่านผู้ชมดู สีสวยมากเลยค่ะ สีฟ้าอ่อนๆ สีฟ้าอ่อนๆ แต่ถักออกมาแล้วลายลายสวยมากเลยค่ะ ชอบชอบใจมาก แต่ตัวเล็กไปนิดนึง จะต้องไปลดน้ำหนักถึงจะใส่ได้ ลายนี้นะคะ เออเนี่ยค่ะ บุผาว่าสีมันสวยมากเลยค่ะ สวยมาก แต่ไหมมันจะไอ้นี่หน่อย อันนี้รีดแล้วเนาะ รีดแล้วให้เห็นว่าตัว คือ อ่า จะเป็นตัวสั้นๆค่ะ เป็นตัวสั้นๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูคลิปที่ อ่า อันนี้คลิปที่ ที่บุภาได้มานะคะ ที่สอนนะ ในคลิปนี้บุภาจะ จะสอนถักลายไว้ค่ะ แต่ตามแบบนะคะ ของเขาเนี่ย เขาจะแขนย้วย แขนบานย้วย แต่ด้วยไหมของบุภาเนี่ยค่ะ ไม่พอ บุภาก็เลยเอาแขนที่มัน มันไม่ย้วยมากค่ะ ไม่ย้วยมาก แต่เอวเนี่ย เอวสั้น จำนวนดอกเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับของ ของต้นแบบค่ะ จำนวนดอกนะ แต่ว่าคอเนี่ยของบุภาจะเป็นคอปาด คอปาดค่ะ ของเขาจะคอออกแหลมๆนิดนึง นี่นะคะ ทีนี้ว่าของนางแบบเขาก็ผอมนะ แต่ของบุภาเนี่ยไม่ผอม เนี่ยค่ะ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูว่าไปดูในเข้าตรงวิดีโอนะคะ เข้าตรงวิดีโอ เข้าบุบผาพารวยก่อนเนาะ แล้วก็เข้าวิดีโอ แล้วก็เลือก เลือกแบบตัวนี้ออกมา ก็จะมีสอน มี มีตัวอย่างสอนถักลายไว้ค่ะ ตัวอย่างเนาะ สอนถักลายไว้ ก็ไปดูจากคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าคลิปบุภามันจะเยอะอยู่ มันจะหายากค่ะ ก็ไปดูตัวนี้ อืม อันนี้ให้ดูตัวเสื้อ เสื้อตัวนี้ถ้าเป็นไซส์นะคะ ตกประมาณไซส์ เอ่อ ไซส์ L ไซส์ L นะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นไซส์ L ไซส์ L ก็ประมาณ สี่สิบสอง พอดีถักออกมาแล้วไหมไม่ยืดค่ะ ไหมไม่ยืด ไหมไม่ย้วยเลย พอไปรีดแล้วไหมอยู่คงที่เลย <laughs> ตอนแรกคิดว่าไหมจะ จะย้วยนะคะ คิดว่าไหมจะย้วย ผลปรากฏว่า เอ่อ เป็นเสื้อพอดีตัวไปค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าลายออกมานี่ลายสวยมากเลยค่ะ ลายสวยมาก โดดเด่นนะ เป็น เป็นวงกลมบุภาวัต เอ่อ ถักออกมาแล้ว สวยค่ะ สวย เนี่ยค่ะ และเสื้อ เสื้อเนี่ยก็ ก็โอเคนะคะ พอดีบุภาด้วยลายที่เราต่อลายค่ะ ต่อลายเนาะ ท้องแขนนะคะ ต่อลายมันก็เลยต่อออกมาตอนนี้มันจะเหมือนว่ามี มีเอวนิดนึง เหมือนมีเอวนิดนึง เพราะว่าลักษณะการต่อ ต่อดอกให้มันครบอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันครบมันก็เลยตกตรงนี้มันจะบานออกมานิดนึงเนี่ยค่ะ ก็จะบานออกมานิดนึง ก็เลยจะเหมือน จะเหมือนเสื้อมีคอดเอว อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้มาดูไหมเนาะ ไหมที่ถัก ไหมที่ถักบุพาใช้ไหมนี้ แพงค่ะแพง รวมค่าส่งและตกม้วนห้าหกสิบสาม หกสิบสี่บาทม้วนนี้นะคะ ม้วนหนึ่งเนี่ยนะ ตกหกสิบสามหรือหกสิบสี่บาทไหมเนี่ยค่ะมันจะเส้นแบนๆน่าจะเป็นไหมนอกอะไม่น่าจะเป็นไหมบ้านเรา นี่นะคะ ตอนนี้ สีสีนี้ แพงอยู่ค่ะถือว่าแพงเสื้อตัวเล็กๆของบุพาเนี่ยค่ะใช้ทั้งหมด เก้าม้วน นี่นะคะเสื้อตัวนี้ใช้ทั้งหมดเก้าม้วน ถ้าจะเอาสิบมันก็จะไม่ลงพอดีพอดีมันเหลืออยู่ม้วนหนึ่งนะคะเหลือม้วนเดียวเป๊ะเลยแต่ว่า ถ้าถ้าจะเอามาใส่มันจะไม่พอดีค่ะเพราะว่ามันด้วยไหมมันจะไม่พอ ถ้าจะเอามาเอาลงมาชายอีกอย่างเงี้ยค่ะลงมาชายอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าชายเนี่ยบุภาว่ามันพอดีตัวแล้ว ถ้าลงมาอีกเนี่ยเกรงว่าไหมม้วนหนึ่งจะไม่พอที่จริงต่อก็ต่อได้ค่ะ แต่ว่าเอ่อ ลายมันถ้าสั้นๆอย่างนี้มันจะดูดีกว่าอืมจะดูดีกว่าก็เลยเหลือไหมม้วนหนึ่งอันนี้ก็เท่ากับว่าใช้ไหมไปทั้งหมดเสื้อตัวนี้นะคะใช้ไหมไปทั้งหมดเก้าม้วนเก้าม้วนม้วนละตีซะหกสิบสี่บาท อันนี้คือค่าไหมรวมค่าขนส่งนะคะตกม้วนละหกสิบสี่บาท ก็เสื้อตัวนี้ราคาแพงอยู่นะคะถ้าเทียบราคาแพงอยู่ค่ะ เอาเรื่องอยู่ ส่วนเข็มบุพาใช้เข็ม ด้วยที่ไหมมันเส้นแบนๆค่ะบุพาใช้เข็ม หนึ่งจุดสาม ใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ไหมแบนๆเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่า หลายคนอาจจะถักด้วยด้วยด้วยไหมด้วยด้วยเข็มเบอร์สามเบอร์สี่ก็ได้ใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ถักก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะแต่ว่าลายมันจะห่างๆนิดนึงแต่ทีนี้บุพาถักมันก็จะลายชิดนิดนึง เนี่ยค่ะอันนี้รีดแล้วนะคะแต่ว่า บุพาชุบน้ำแล้วมันไม่แห้งอ่ะมันไม่แห้ง <laughs> ชุบน้ำไว้แล้วมันไม่แห้งพอรีดแล้วมันก็เรียบได้ประมาณนี้แต่ว่า เอ่อบุพาจะแก้ใหม่เดี๋ยวตากให้แห้งก่อนแล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดแล้วก็พรมเอา คือเหมือนพอมันเจอน้ำแล้วมันมันหดอ่ะ เจอน้ำแล้วมันหดค่ะ แสดงว่าไหมเนี้ยก็คือจะต้องไม่ไม่พรมน้ำอ่ะพอพอเวลารีดใช้ใช้ฟอกกี้ฉีดแล้วก็รีดค่ะเพราะบุผามีไหมอยู่อันนึงเหมือนกัน ที่เป็นลักษณะนี้นะคะ พอ พอกลายเป็นว่าพอโดนน้ำแล้วมันหดเข้าไปหดเข้าไป แต่พอพอมันแห้งพอมันแห้งอย่างเงี้ยค่ะมันจะมันจะมันจะไอ้นี่ได้แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีด ฉีดเบาๆแล้วก็รีดอย่างเงี้ยค่ะจะดีกว่าอันนี้นะคะแต่ว่าไหมอันนี้ไม่ย้วยค่ะไม่ย้วยเลย เนี่ยอยู่เป๊ะอยู่ทรงเป๊ะเลยอันนี้บุผารีดแล้วนะคะ รีดแล้วรีดทั้งที่เปียกๆพรมเปียกๆค่ะ ด้านในเนี่ยก็รีดแล้วรีดสองด้านเลยนะคะด้วยไหมมันเป็นพอถักแล้วมันจะ มันเป็นแบนใช่ไหมพอถักมันจะเหมือนแข็งๆค่ะเหมือนแข็งๆไหมจะอยู่ทรงแต่ไหมเนื้อไหมมันมันก็สวยนะคะแต่มันเส้นแบนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครถักเคยถักไหมเส้นแบนหรือเปล่าแต่สีสวยมากเลยนะคะ ถ่ายมาสีสวยมาก บุภาก็ค่อยๆค่อยๆต่อไปคือคือค่อยๆต่อตรงขอบคอนะคะตรงขอบคอบุภาใช้ ถักโซ่ขึ้นไปสามรอบค่ะสามรอบโซ่ห้านะคะโซ่ห้าขึ้นไปสามรอบ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยค่ะ ตรงขอบเนี่ยปักตัว X ลงไปหกครั้ง ในแต่ละอันเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลายเรียบๆนี่นะคะ อืม ทีนี้ถ้าเราอยากจะผูกโบผูกอะไรก็ได้ของเราแต่ว่าก็ไม่ผูกหรอกค่ะก็ก็ก็ทรงพอดีตรงแขนนะบุภาเอายาวหน่อยเพราะของเขาตามแบบเนี่ยเขาจะแขนย้วยใช่ไหมคะ แต่ของบุภาเนี่ยด้วยไหม ไหมมันมันย้วยตามไม่ได้ เนี่ยค่ะก็ถักถักออกมาก็ปลายแขนด้านข้างเนี่ยค่ะ ด้านข้างพอต่อนะคะมันจะมีที่ว่างบุภาก็ต่อแบบเอ่อเป็นโซ่นะคะเนี่ยค่ะเป็นโซ่เกี่ยวกัน เกี่ยวกันเนี่ยค่ะเป็นโซ่เกี่ยวกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นตาด้านข้างนะคะด้านข้าง เพราะเพราะขนาดเกี่ยวแล้วยังฟิตอยู่เลยค่ะยังฟิตอยู่เลย พอตรงตรงวงแขนเนี่ยค่ะมันจะมาตรงนี้มันจะเปิดอยู่พอเราต่อต่อมาใช่ไหมคะเปิดอยู่เนี่ยค่ะก็มาเกี่ยว จนถึงท้องแขนนี่นะคะ เนี่ยที่รอยเกี่ยว มันจะเป็นเหมือนเหมือนประมาณสองชิ้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยบุภาต่อกันตรงชายเนี่ยค่ะต่อดอกต่อออกไปมันต่อชนกันพอดีแต่ตรงกลางเนี่ยมันจะมันจะ มันจะว่างอยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยถัก ต่อแบบ อ่า ค่อมไปค่อมมาอย่างเงี้ยค่ะข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาอย่างนี้นะคะที่ต่อนะอืม เนี่ยค่ะที่ต่อจากรอยต่อตรงเนี้ย กลับไปกลับมา มันก็เลยอยู่ ประมาณนี้ตรงด้านข้างแต่มันไม่น่าเกลียดหรอกค่ะก็ก็ก็สวยดี แต่ใส่นี่มันฟิตนิดนึงอ่ะเพราะบุภาตัวใหญ่นะมันมันต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะแต่เสื้อตัวนี้มันตก น่าจะไซส์ไซส์ L อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ เอ็กซ์ แอล แล้วบุภาใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะมันตัวนี้มันไซส์ L อ่ะถ้าใส่ก็จะก็จะพอดีพอดีพอดีเลยค่ะพอดีตัวเลยอ่ะแต่สวยนะ ไหมสวย สีสวยสีสวยมากเลยค่ะฟ้าอ่อนๆอ่ะสีสวยมากเลยอันนี้มันยังไม่แห้งดีนะคะมันยังไม่แห้ง สีที่แห้งแล้วจะเป็นแบบนี้นี่นะคะสีที่แห้งอันนี้มันมัน ตั้งแต่เมื่อคืนนะรีดตั้งแต่เมื่อคืนมันยังไม่แห้งเลยค่ะพอดีไม่ได้เอาผึ่งแดดไว้ ใช้ใช้พรมน้ำนะคะมันยังมันยังเกาะน้ำอยู่เลยอ่ะ คือมันยังไม่มันยังไม่แห้งเลยอ่ะแล้ววันนี้ไม่มีแดดเนี่ยค่ะสีจะสีฟ้านี้ แต่สีสวยดี ตรงขอบบุภาใช้เหมือนกันหมด ขอบชาย ชายนะคะ คือคือเอามาสามมา ทำโซ่มาสามมาสามแล้วก็ต่อตรงนี้ให้มันเป็นขอบนิดนึง อุปาว่าสวยนะเสื้อตัวเนี้ยถ้าขายนี่ราคาแพงนะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าขายใส่สวยนะคะใส่ทรงถ้าคนไม่มี ไม่มีพุงไม่มีอะไรนี่นะจะสวยมาก คือบุปผาก็ต่อ ตรงคอเนี่ยค่ะมันต่อดอกออกไปแล้วมันก็จะเป็นทรงพอดีเลยนะคะต้องไปดูคลิปที่บุปผาแจ้งไว้เนี่ย พอต่อดอกออกไปนะคะเนี่ย ต่อออกไปต่อออกไปมันก็จะเป็นวงคือมันจะเหมือนประมาณได้สองด้าน อีกฝั่งหนึ่งก็จะคอปาด พอเราเก็บ เก็บโซ่ค่ะมันก็จะเป็น จะเป็นคอโค้งๆอย่างนี้เลยนะคะเก็บโซ่นะเป็นคอโค้งๆแบบนี้ค่ะ สวยนะไหมตัวนี้สวยอยู่ค่ะสมราคาเขาเนาะ สมราคาเขาแต่บุปผาถักเล็กไปหน่อย อาจจะเอาไปไว้ให้แม่ใส่เพราะแม่เขาตัวเล็กเนี่ยค่ะบุปผาตัวใหญ่หรือหรือไม่ก็ไว้ใส่ตอนตัวเองผอมอะ <laughs> ต้องผอมลงกว่านี้ค่ะ ต้องประมาณว่าบีบน้ำหนักลงมากกว่านี้เพราะตอนนี้ใส่ไม่ได้ค่ะใส่ใส่แล้วมันมันฟิตมันฟิตอยู่มันพอดีตัวเกินไป แต่ถือว่า สวยค่ะเนี่ยค่ะตรงเอว ให้ดูตรงเอวนะตรงเอวเนี่ยค่ะมันจะเหมือนมันจะเหมือนพองออกมานิดนึง เอ้ยมันมันจะเหมือนบานออกมานิดนึง คอดเอวค่ะคอดเอวเนี่ย เฟรมกล้องเฟรมโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็ดูจากตัวเสื้อเนี่ยนะ แต่ลายสวยเนาะลายสวยสวยมากเลยค่ะพอทำออกมาเป็นตัวบุพว่าถือว่าลายสวยนะ ลายสวยโดดเด่นอะตอนแรก เอ๊ะพอเห็นในในที่เขาได้แบบมาจากของต่างประเทศใช่ไหมคะเขาก็จะเหมือนว่าเขากลัวเราเอาแบบเขามาใช้ค่ะเขาจะมีแสงวิบวับวิบวับอะไรของเขาเนี่ย พอถ่ายออกมาแล้วมันมันดูก็แบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่พอเราถักออกมาเป็นตัวค่ะอู้ลายสวยพอมองภาพรวมไกลๆนะคะบุปผาถือว่าสวยมากนะเนี่ย คือเป็นลายที่แบบโอเคเลยค่ะเป็นลายโอเคเลยนะ คือทำให้เสื้อตัวเนี้ยดูดูดีมีราคา ถ้าท่านผู้ชมถักนะคะบุปผาก็แนะนำว่าใช้ไหมซัมเมอร์ถักก็ได้ค่ะไหมเส้นเดียวไหมเส้นเดียวนะ ใช้ไหมซัมเมอร์ถัก ถ้าใช้ไหมพรมก็ก็ก็ได้ค่ะก็ได้แต่มันจะย้วยแต่ว่าตัวดอกดอกมันจะ ดอกไม่ควรจะย้วยนะคะใช้ไหมที่แบบมันถักแน่นๆน่ะจะสวยอะลายเนี้ยเพราะด้วย ด้วยตัวไหมเนี่ยมันแบนๆมันแบนๆมันเลยทำให้ลายเนี่ยค่ะ เนี่ยพอเรารีดมันก็ไม่แตกมันก็เลยกลายเป็นว่ามันสวยมองภาพรวมเนี่ยมันสวยค่ะก็เส้นใหญ่อยู่นะ แบนๆแต่พอถักแล้วมันก็ใหญ่อยู่ เส้นเนี่ยค่ะก็ก็โอเคอยู่ แต่มันไม่ได้เยอะมากนะถือว่าไหมแพงนะบุภาก็เลยลอง ลองลองซื้อไหมแพงๆมาดูเนี่ยค่ะก็แพงเสื้อตัวนี้ก็ถือว่าแพงนะ แต่ว่าด้วยทำตัวเล็กทำตัวเล็กมันก็ถักไม่นานถักแป๊บเดียว ถักได้ไม่นานเนี่ยสวยหวาน ก็เดี๋ยวรอแห้งอาจจะยืดหน่อย เหมือนว่าพอโดนน้ำแล้วมันมันกระชับเข้าค่ะ มันกระชับ มันก็แน่นดี ไหมไหนไหมแน่นดี อันนี้ด้านในนะคะ ด้านใน ต้องรีดสองด้านเลยไหมอันนี้ ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่ามันเป็น มันเป็นไหม เอ๊ะ มันจะรีดยังไง ก็เลยรีดสองด้านไปเลย อืม เพราะมันไม่เรียบค่ะ ตอนแรกมันไม่เรียบ <laughs> มันไม่เรียบ แขนก็โอเคอยู่นะคะเนี่ยค่ะ แขนก็จะตกลงนิดนึง เพราะบุภาทำแขนก็ออกประมาณนี้ ตัวแขนนะคะ นะคะ คลิปนี้ไม่ได้สอนนะ เอา เอาตัวที่เสร็จ เสร็จแล้วมาให้ดูค่ะ ตัวที่เสร็จแล้วว่าถัก ถักออกมาแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไว้พอให้ ให้น้ำหนักลงอีกนิดนึง ใส่ อาจจะใส่ไปให้ดู ฟิตๆอย่างนี้ <laughs> ใส่ไปให้ดูว่า เออ จะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ต้องใส่กับกระโปรงนะ ใส่กับผ้าไทยนะ โอ้ สวยมากเลยนะ ตัวนี้ ลายสีมัน สี สีนี้บุภาชอบอยู่แล้ว สีฟ้านะคะ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูว่าลายถักหลากหลายลายนะคะ เวลาเราใส่ก็ใส่ เอ่อ เป็นบางเวลานะ ใส่ ใส่คะกันไปค่ะ ผสมกันไป ตอนนี้บุภาใส่เสื้อถักทุกวันเลยนะคะ ใส่เสื้อถักแทบทุกวันน่ะ เพราะตอนนี้ถักได้เยอะแล้วก็ถักใส่วนไปค่ะ ใส่วนไป ก็คลิปก็จะไม่ได้มาลงให้ท่านผู้ชมลายใหม่สักเท่าไหร่ ก็เหมือนประมาณว่าพอได้ลายก็อยากถักให้เสร็จเป็นตัวค่ะ ก็เลยถักไอ้ตัวสีขาวที่ตัวย้อยๆยาวๆนั่นค่ะ อันนั้นไหมซัมเมอร์ใช้เวลานานมากกว่าจะเสร็จ อืม ก็เลยไม่ได้ลายใหม่มา ทีนี้ว่าก็เอาตัวที่เสร็จแล้วมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ เผื่อว่าจะสนใจอยากจะถักบ้าง อันนี้แล้วแต่ว่าจะใช้ไหมสีไหน แต่ว่าถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ก็ถักแบบแน่นมือนะคะ ลายนี้แนะนำต้องถักแน่นมืออย่าถักหลวมนะ หลวมไม่สวย เพราะว่าลายดอกมันจะได้ มันจะได้สวยเวลารีดออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ลายนี้ถ้าท่านผู้ชมจะถักนะ ผู้สูงอายุเราใส่ได้ หรือวัยรุ่นถ้าจะใส่ก็อาจจะต้องทำเป็นอีกแบบหนึ่งอะ จริงๆบุภาอยากจะทำ คือตอนแรกตัวเนี้ยคิดว่าจะเป็นชายแบบเป็น เป็นผ้าผูกอะ ผ้าผูกพับแล้วผูกเป็นโบอะ ผูกเป็นโบด้าน ด้านข้างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนว่าไขว้กันอะ เป็น เป็นไขว้กันแล้วก็มาผูกเป็นโบ แต่ด้วยไหมไม่พอ ไม่พอค่ะ ก็ถ้า ถ้าเป็นสั้นๆอย่างนี้นะคะ บุภามีอยู่ที่เป็น ที่เป็นเข้าเสื้อเหมือนว่าชาย เป็นยาวๆเลยนะคะ เรา เราพันรอบตัวแล้วก็มาผูกเป็นโบอย่างนั้นนะคะ แบบ แบบนี้นะ ก็สวยได้นะคะ อืม เหมือนพับเหมือนลายป้ายอ่ะเหมือนพับป้ายอ่ะอืม แต่ว่าได้ประมาณนี้ตามไหมที่เรามีนะตามไหมที่เรามีถ้าจะสั่งไหมก็โอ้โหไหมแพงอยู่ ไหมแพงม้วนเล็กๆอ่ะม้วนเล็กๆอันนี้ใช้ ตัวนี้ใช้ถึงเก้าม้วนเล็กๆเนี่ย ตกม้วนละหกสิบสี่บาทเก้าม้วนก็หลายตังค์อยู่ เนี่ยค่ะก็มาให้ท่านผู้ชมดูว่า เอ่อเป็นลายที่ใหม่ๆลายใหม่ๆมาเนาะแล้วก็ลองทำกันดูค่ะสวยดีอันนี้เราต่อเราก็ต่อออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันก็จะเป็นวนนะดูลักษณะต่อของบุปผาก็ได้ค่ะเสื้อตัวนี้จะทำเป็นคอแหลมก็ได้นะเป็นคอเป็นคอแหลมคอปาดคออะไรได้หมดอยู่ที่เราพับข้างอยู่ที่เราพับตรงคอค่ะ ไปดูที่คลิปของบุปผาที่ที่ที่สอนทำทำตัวดอกไว้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะมาฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าวันไหนใส่ได้พอดีจะใส่ลงมาเปลี่ยนปกให้ค่ะ แต่วันนี้เอาเอาตัวเสื้อไปก่อน <laughs> เพราะว่า พอไปลองแล้วค่ะมันเล็กไป เล็กไปแล้วเห็นแต่พุงลาก็เลยไม่น่าจะรอดก็เลยมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดเห็นคลิปบุปผาดีมีประโยชน์บอกต่อก็ได้นะคะมาถักด้วยกันหลายๆคนเนาะจะได้สนุกจะได้มีเสื้อสวยๆใส่ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ